วันนี้พามาคาเฟ่บรรยากาศดีแถวสุพรรณบุรี ที่นี่เลยค่ะ Brew Garden Cafe and Restaurant เป็นคาเฟ่ที่
พามารู้จักกับ Brew Garden Cafe and Restaurant เป็นร้านอาหารที่มีอาหารอร่อยไม่พอ แต่ยังมีเก๊กฮวยคราฟต์ให้เลือกเยอะมาก ที่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งร้านอาหารที่บรรยากาศดีๆ ที่ตั้งอยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรี ที่มีไฮไลท์เป็นเครื่องดื่มคราฟต์ที่มีให้เลือกหลากหลายรสชาติ คือมีเยอะจริงๆ มีให้เลือกมากกว่า สิบ รสชาติเลยค่ะทุกคน และไม่ใช่แค่นั้น เพราะว่าอาหารของเขานี่ก็อร่อยไม่แพ้กัน อันนี้จะเป็นมาม่าทะเลหม้อไฟ รสชาติอร่อยเจ้มจน แถมยังให้จุ้งหมึกหมูกรอบมาอย่างเต็มพิกัดใครมาดื่มมา drink บอกเลยว่าเมนูนี้จะพลาดไม่ได้เลย และเมนูถัดไปเติมความแซ่บซี้ดกับยำแซลมอน และตามด้วยเนื้อฉ่ำๆแบบ medium rare อันนี้สายเนื้อต้องถูกใจแน่นอนค่ะ ยังไม่จบแค่นั้นถึงจะดึกแล้วแต่ชีวิตขาดของหวานไม่ได้ จัดไปเลยค่ะของหวานหนึ่งจานใหญ่ๆ แล้วมาบาร์ทั้งทีไม่ปล่อยให้เหงาแน่นอน เพราะเขามีดนตรีสดทุกวัน ทั้งดีเจ full band และ folk song โซนบาร์จะเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืน เปิดร้านทุกวันไม่มีวันหยุด บอกเลยว่าที่เนี่ยเหมาะกับทุกช่วงเวลาสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นมื้อครอบครัว เดทกับแฟน หรือปาร์ตี้กับเพื่อน ร้านสวย อาหารอร่อย แอร์เย็นสบาย ยุงไม่กัด และที่สำคัญมีที่จอดรถเยอะมาก ขอบอกเลยว่าไม่มาไม่ได้แล้วนะคะ